มาต่อครับ ก็ มองผิดนะครับนะ นึกว่าเขามานะครับตาฝาดนิดนึง นะครับ ก็นี่คือคลิปคลิปที่สองนะครับต่อจากคลิปที่แล้วเลย นะครับ โอเคก็ กำลังมานะครับในส่วนของเอ่อ โอ้ยตามัวชิบหายเลย กำลังมานะฮะในส่วนของรถเร็วหนึ่งศูนย์เก้ากรุงเทพเชียงใหม่ ตอนนี้ตาผมมัวมากเลย สัตว์เอ้ยตาฝาดนะฮะตาฝาด ไม่เป็นไร เขาอาจจะซ่อนอยู่แถวนี้แต่เราไม่เห็น นะครับ โอเค กำลังมาครับผมหนึ่งศูนย์เก้า รถเร็วนะครับเที่ยวสุดท้าย ที่จะจอดสถานีรถไฟ ชุมแสง นะครับ ตามัว ตาผมมัวจริงๆนะฮะไม่ได้โกหกหรือหลอกลวงเลย นะครับตอนนี้หายแล้ว นะ โอเค ก็ ช่วงนี้นะฮะอากาศหนาว นะครับ นะ ก็สี่ศูนย์แปดก็รอนะครับนะเราก็เสียเวลาเพิ่ม นะครับ นะ ตอนนี้ได้เสียเวลาเพิ่มประมาณสิบกว่านาทีแล้ว นะฮะ โอเค กำลังมาครับรถเร็วหนึ่งศูนย์เก้า ส่วนรถท้องถิ่นสี่ศูนย์แปด หลังจากที่ ออกชุมแสงไปแล้วนะฮะ รถจะไปจอดทิ้งที่สถานี คลองปรากฏทับกิจบึงบรเพชรป่าน้ำโพ และไปสิ้นสุดที่สถานีนครสวรรค์ครับ นะ ส่วนรถเร็วหนึ่งศูนย์เก้านะครับที่กำลังจะมา ก็ ไปจอดทิ้งที่บางมูนาคนะฮะตะพานหินพิจิตร บางกระทุ่มพิษณุโลกพรหมพิราม หนองตมพิชัย ชุมทางบ้านดาราท่าสักตรอนอุตรดิตถ์ศิลาอาดเด่นชัยบ้านปิ่น แม่เมาะนครลำปางขุนตาลลำพูน และไปสิ้นสุดที่เชียงใหม่นะครับสำหรับขบวนหนึ่งศูนย์เก้า ซึ่งหนึ่งศูนย์เก้านะครับจะเป็นเที่ยวแรกที่ไปถึงเชียงใหม่ก่อน นะครับ ตามมาด้วยเอ่อ เก้า นะครับ หนึ่งสาม สี่ สี่ศูนย์เจ็ด เฮ้ย สี่ศูนย์เจ็ดที่หลังนะครับห้าหนึ่งแล้วก็สี่ศูนย์เจ็ดจะเป็นเที่ยวสุดท้าย โอเค มาแล้วครับหนึ่งศูนย์เก้า คนเรามีอะไรที่ชอบก็ทำไปเถอะนะครับ อย่าให้ใครมาตัดสินตัวเรา ได้พี่ฮีทางขบวนอีกแล้ว พี่ที่ชี้หมายเลขอะไรครับเนี่ย สี่ห้าหนึ่งหนึ่งอีกแล้ว บอบหอลายเสือ อ่า หนึ่งศูนย์เก้านะครับอ๋อ
ผู้โดยสารทุกท่านที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง
รถนอนสามคัน
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงรถที่สถานีชุมแสงโปรดลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระท่านที่ขึ้นบน
ป้ายสีดูสวยดี
รถให้เป็นที่เรียบร้อย
พ่วงมาสามคัน
รถไฟที่การที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วขึ้นขบวนที่หนึ่งศูนย์เก้า
รถนอนนะฮะ
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีปลายทางกรุงเทพปากน้ำสถานีเชียงใหม่ ผู้โดยสารที่มีรถสถานีที่ต้องโปรดนำสิ่งของสัมภาระท่านขึ้นขบวนรถให้ที่เรียบร้อยค่ะ
อ๋อ รถนอนสามตู้ฮะจุจุ
จะรอขบวนรถในการจราที่สองเป็นขบวนรถ
โอเค
ระหว่างขบวนที่สี่ศูนย์แปด
สี่ศูนย์แปดก็แล้วนะครับ
ออกจากสถานีชุมแสงไปยังที่รถส่งผู้โดยสารที่สถานี คลองประจบรังสิตบึงบอระเพ็ดปากน้ำโพนครสวรรค์เป็นสถานีปลายทางค่ะ
อ่า บางทีนะครับ ผมก็ไม่ก็ไม่ได้บอกนะครับว่า สี่ศูนย์แปด เสียเวลาเพิ่มกี่นาที แต่ไม่ได้บอกทุกครั้งนะครับ ผมจะบอกแค่บางครั้งบางคราวนะครับ นะ วันนี้รถนอนสามคันเลยนะฮะ แถม พ่วงบพหลายเสือมาอีก อ่า
ออกจากขบวนรถในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วขึ้นขบวนที่หนึ่งศูนย์เก้า
อ๋อ
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีปลายทางกรุงเทพปากน้ำสถานีเชียงใหม่ ออกจากสถานีชุมแสงไปยังที่รับส่งผู้โดยสารที่สถานี
เกือบ สี่สิบนาที มั้ง
บางนาปากน้ำพิจิตรเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
อุ้ย ย่าย่า อ่าโดนสาดแล้ว สะใจเว้ยไม่โกรธเว้ยวู้ สะใจเว้ยไม่โกรธเว้ยวู้ ไม่รู้สึกโกรธครับชินละ นะ จะตั้งตัวเป็นคนดีครับ อ่าไปแล้วไปแล้ววายสมน้ำหน้าจังเลยอ่ะขอบคุณที่สาดน้ำให้นะ เขินจังเลยอ่ะ